ครับ สวัสดีนะครับ พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่ สิบสาม นะครับ ของกุศลการไทยแล้วนะครับ วันนี้เรามีไม้มานำเสนอนะครับนะครับ ไม้กระถางนี้เป็นงานกระดูกนะครับผม งานกระดูกนะครับ งานกระดูกนะฮะ ไส้แดงๆนะครับผม อ่าอมทองนะฮะนะครับ อยู่ในกระถางแปดนะครับ ก็พร้อมทำจำนวนได้มากได้น้อยนะครับผม เนี่ยฮะ ครับ ตัวนี้แบ่งอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ นะครับผม สามร้อยเก้าสิบ อยู่ในกระถางแปดนะครับ ฟอร์มล้นๆนะครับ ครับ ต่อมาก็เป็น เป็นงานกระดูกดำๆเหมือนกันนะครับผมนะครับ เนี่ยเป็นลูกของมณีล้อมเพชรนะครับผมนะครับ ดูนะฮะ เป็นงานกระดูกดำๆนะครับผมเนี่ย มีมาแบ่งสามกระถางนะครับผมนะครับ แต่เป็นงานหัวทั้งทั้งหมดเลยนะครับผมนะครับ กระถางนี้กระถางละสองร้อยห้าสิบนะครับ กระถางนี้ก็สองร้อยห้าสิบนะครับผม เป็นไม้ ดูแล้วเป็นไม้หน้าเดียวนะครับผมนะครับ งานกระดูกนะครับ ดูนะ ครับ กระถางนี้สามร้อยเก้าสิบนะครับผมนะครับสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับผม นี่ก็สามร้อยเก้าสิบบาทนะเป็นงานกระดูก ก็ เผื่อท่านใดชอบนะครับผมนะครับ กับกุศลสงกรานต์เรานะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็น เป็นไม้เมล็ดนะครับผม เป็นไม้เมล็ดนะครับ อาจจะไปคล้ายหลายๆตัวเนาะนะครับผมของไม้แลเรานะครับผมแต่ นี่เป็นไม้เมล็ดขายติดนะครับผมเฉพาะต้นนี้นะฮะเหลืออยู่ต้นเดียวนะครับผมนะครับ ก็แบ่งออกไป สามต้นแล้วนะครับ แล้วก็เหลือต้นเดียวนะครับเนี่ยเผื่อท่านใดชอบนะครับผมนะครับ ใบจะมีตำหนินิดนึงนะครับผมเป็นใบ ใบเก่าเขานะครับผมใบใหม่ๆก็จะมีหน้าแบบนี้นะครับผมนะครับ ถือว่าเป็นด่างเสถียรนะครับผมกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบนะครับผมสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ต่อมาก็เป็น ไม้เมล็ดนะครับผมนะฮะพื้น ดำม่วงๆนะครับผมนะครับ ก็ไม่ใช่ไม่ใช่แดงนะครับผมออกจะดำม่วงๆนะครับจะน้ำตาลก็ไม่ไม่ไปนะครับออกดำม่วงๆนะครับแล้วก็จะเป็นบอลป้ายนะครับเม็ดสีจะจะไปทางงามวงวานนะครับผมเม็ดสีจะไปทางงามวงวานนะครับผมดูนะฮะ ครับกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมมีจำนวนอยู่ไม่กี่ต้นนะครับในสวนผมนะครับ ก็แบ่งออกไปพอสมควรนะครับนะ ท่านใด อันนี้ต้นนี้ใหญ่ ใหญ่สุดแล้วนะครับแล้วก็ด่างเสถียรนะครับผมเนี่ย ก็นำมาแบ่งนะครับสองร้อย เก้าสิบบาทนะครับผมนะฮะ แต่ไม้แบบนี้จะเก็บเกสร ได้ดีนะครับผมหมายถึงว่าเอาไปเข้ากับต้นไหนก็ หรือว่าท่านใดชอบผสมนะฮะ จริงๆไม้ขึ้นจากจากแปลงนะครับผมสามต้นนี้นะขึ้นจากแปลงนะครับผมแนะนำว่า รอดอกเขานะครับอีกแป๊บเดียวนะครับผมนะก็จมูกจะแดงนะครับผมจมูกจมูก นะกระดูกจะดำนะครับผม นะพื้นจะเป็นแบบพื้นเขียวมรกตนะครับผมนะครับ ยังไม่มีชื่อนะครับสามต้นนี้ยังไม่มีชื่อนะครับนะ ต่อมาก็เป็นไม้เมล็ดนะครับผม ไม้เมล็ดไม่ใช่ปีฉลูนะครับผมไม่ใช่ปีฉลูแล้วก็ไม่ใช่ปีชวดเป็นไม้เมล็ดที่ว่าหัวใหญ่ มากๆเลยครับนี่ก็ขึ้นจากแปลงนะครับผมนะครับขึ้นจากแปลงนะฮะเรานำมาแบ่งปันนะครับ พร้อมทำจำนวนครับคุณลูกค้าครับคุณลูกค้านะฮะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพร้อมทำจำนวนกระถางนี้แบ่งสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น ครับ ต่อมาก็เป็นไม้เมล็ดด่างแบบนี้นะครับผมนะฮะ นะฮะ ก็งานกระดูกแล้วก็ทั้งด่างทั้งป้ายนะครับผมนะครับนี่ก็งานงานฝังหัวนะครับขึ้นมานะครับผมนะฮะ ก็จะหัวใหญ่ของหัวใหญ่ขนาดไหนผมก็ไม่รู้นะแต่อายุเขาก็ ห้าหกเดือนไปแล้วนะครับห้าหกเดือนขึ้นไปแล้วนะฮะไม่ไม่มีต่ำนะครับผมนะฮะไม้ นะครับกระถางนี้ผมแบ่งอยู่ที่ ร้อย แปดสิบบาทนะครับผมร้อยแปดสิบบาทนะครับด่างเสถียรนะครับผมนะฮะ ต่อมาอันนี้จะ เทนเทนหน้าม่วงนะครับผมนะครับเป็นไม้เมล็ดนะครับผม ชุดนี้จะเป็นไม้เมล็ดนะฮะชุดนี้จะเป็นไม้เมล็ดที่สวนนะฮะที่นำออกมาแบ่งนะครับ นะต้อนรับกุศลสงกรานต์แล้วนะครับนะครับใหญ่ ล้นกระถางแปดเอ้ยล้นกระถางหกแล้วนะครับผม น่าจะขึ้นกระถางสิบได้แล้วนะครับผม แล้วก็สร้างหัวแล้วล่ะนะครับผมไม้ตัวนี้นะครับผมนะครับตัวนี้ผมแบ่งอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทเผื่อคุณลุงคุณป้าหรือว่าสวนใหญ่ๆนะครับเตะตาเข้าตาก็ เอาไปผสมดอกหรือว่า ทำจำนวนจดซื้อนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็น นี่ก็งานหัวนะลูกค้างานหัว ครับเป็นลูกของปีศาจแดงนะครับผมครับกับหน้าเมืองนนท์นะครับผมนะฮะ เป็นลูกของลูกปีศาจแดงลูกค้านึกออกไหมผสม นะฮะแล้วก็อายุได้ เจ็ดแปดเดือนแล้วครับแล้วต้นกระถางนี้มีอยู่สองต้นนะครับผมอันนี้คือหนึ่งใบหนึ่งหลอดอันนี้คือหนึ่งต้นนะครับผมนะฮะผม คือหัวเขาติดกันนะครับแล้วขึ้นเขาขึ้นมาสอง สองต้นนะฮะพร้อมทำจำนวนเนาะนะครับผมใครชอบไม้งานกระดูกแล้วก็ มีเม็ดสีแล้วก็มีความด่างนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับสองต้นคู่คือสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ต่อมาอันนี้ก็เป็น กาคาพริกแผงนะครับไม่ใช่ว่าเป็นณเมืองนนท์ ใบ ใบกลมนะครับผมเนี่ยดูดีเพราะว่ากาคาพริกตัวนี้จะมีเสน่ห์ตรงที่ว่าเขาจะเป็นพื้นเขียว ส่วนใหญ่กาคาพริกจะเป็นพื้น เอ่อ แดง เขาเรียกว่าดำป้ายแดงนะครับผมกาคาพริกนะฮะตัวนี้จะเป็นแผงนะครับผมแล้วก็ออกใบป้อมๆนะครับผมนะฮะ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทตัวนี้ก็ทำจำนวนได้นะครับ น่าจะ เกือบเกือบสิบชิ้นนะฮะผม ผมแยกหน่อออกไปแล้วนี่สร้างหัวมาเนี่ยที่เห็นอยู่นี่คือจะเป็นใบใหม่ของเขาทั้งหมดเลยนะครับผมนะฮะเป็นหน่อนะครับผมนะฮะอาจจะหน่อเล็กนะหน่อใหญ่ก็มีนะครับนะฮะนี่แบ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาก็เป็นอันนี้ก็อีกหนึ่งหัวนะครับผมนะฮะอันนี้จะไม่ด่างจัดนะฮะแต่แต่ครั้นี้ก็ด่างทะลุใบไม้พันธุ์นี้นะครับผมเป็นลูกของปีศาจแดงนะครับผมนะฮะ นะฮะผมขายอยู่กระถางนี้นะครับ แบ่งให้นะครับผมนะครับร้อยยี่สิบบาทนะครับผมร้อยยี่สิบบาท หลอดใหม่มาแล้วนะครับผม แล้วส่วนใหญ่จะ ด่าง ด่างแบบกัดสีนะครับผมนะฮะแล้วมีเม็ดสีจะไปติดหน้าเมืองนนท์นะฮะนะฮะจะไปติดหน้าเมืองนนท์นะครับ นะครับ ครับ ก็หกเจ็ดนาทีนะครับวันนี้ ไม่ไม่ได้เอาเอาเยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวผมแบ่ง อีกหนึ่งกระถางนะครับผมนะครับนี่ก็เป็นไม้ด่างนะครับ ไม้ด่าง ไม้ด่างแบบนี้นะครับ ครับเป็นไม้เมล็ดของซันชายนะครับผมเป็นไม้เมล็ดของซันชาย เคยตั้งชื่อไปแล้วนะครับแต่มันแบบจำนวนผมไม่พอก็เลยยุติการตั้งชื่อนะครับเป็นคิงคองของที่สวนนะฮะ ก็หลายท่านก็ได้ไปนะฮะลูกค้าเก่าๆนะครับผม อันนี้เธอจะด่างแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะมี หลายหลายตัวผสมอยู่นะครับผมนะฮะ ครับด่างแบบนี้นะครับผมนะฮะ ครับกระถางนี้นะครับแบ่งสองร้อยห้าสิบบาทตัวนี้ทำจำนวนได้เลยนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทตัวนี้ทำจำนวนได้เลยนะครับผมกระถางนี้นะฮะนะครับ ครับเป็น ลูกไม้เมล็ดมณีลักษมีลูกค้าเล่นไม้แลคงรู้นะครับว่ามณีลักษมีนะครับผมก็เป็นไม้แลอีกตัวหนึ่งนะครับผมแต่ตัวนี้เป็น เป็นไม้เมล็ดของเขานะครับผมนะ <coughs> แม่อุ้มฝักคือมณีล้อมเอ้ <coughs> มณีล้อมเพชรกับมณีลักษมีนะครับผมนะจะออกมาประมาณนี้นะครับผมนะครับกระถางนี้ก็สร้างหัวเลยนะครับผมนะฮะอยู่ในกระถางหกล้นๆนะครับแบ่งสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ <coughs> อ่า ไม่รู้จะแบ่งอะไรนะเพราะว่าบางทีทุกคนก็ ลูกหลานกลับมานะครับผมกุศลการนะฮะก็ขอให้มีความสุขนะครับผมนะฮะ เอ่อก็เป็นห่วงนะครับเรื่องการขับรถขับลานะครับผมขับเรือเออขับรถ <laughs> นะก็ค่อยๆขับนะครับผมนะฮะบางทีก็ กลัวเกิดอุบัติเหตุนะครับผมเออ ผม ไม่ได้ไปไหนนะครับผมอยู่กับไม้อย่างเดียวนะครับสงกรานต์ผมก็เดี๋ยวก็ไปอาบน้ำคนแก่นะครับวันพรุ่งนี้นะครับผมนะฮะ การจะส่งอยู่ที่วันที่สิบเจ็ดนะครับเริ่มส่งวันที่สิบเจ็ดนะครับไปรษณีย์ไทยนะครับผม หรือว่าถ้าท่านใดอยากส่งด่วนนะครับก็ แต่ผมไม่ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าเออส่งส่งเจ้าอื่นนะครับผม ผมจะ อยู่กับไปรษณีย์ไทยมานานนะครับอันนี้กาคาพริกนะครับผมแบ่ง แบ่งให้นะครับผมนะครับแบ่ง ห้าสิบบาทนะครับผมห้าสิบบาทตัวนี้น่าจะเป็นหน่อด้วยนะครับห้าสิบบาทแบ่งให้นะครับ ครับ ครับเป็นไม้เมล็ดนะลูกค้า กระถางนี้นะครับผมเป็นไม้เมล็ด ใครจะเอาไปถือสิทธิ์นะครับผม ผมมีอยู่สองต้นนะอีกต้นนึง ด่างด่างน้อยกว่านี่นะครับผมด่างไม่ค่อยจะเห็นจะเหมือนกับพวกแตงโมนะ นะครับผม ตัวนี้ก็ เป็นไม้เมล็ดนะครับผมใบจะป้อมๆนะครับผมนะฮะ คือต้นใหญ่ก็ใบป้อมนะครับนะเดี๋ยวต้นใหญ่ผมจะผ่าแต่ต้นนี้เป็นหน่อเขา เดี๋ยวคุณลูกค้าเอาไปก่อนนะครับผมนะครับเอาไปถือถือร่วมกันนะครับผมนะครับ เป็นไม้เมล็ดนะครับผม นะ คือ ระหว่างปีศาจแดงกับเกาะเกร็ดนะครับผมนะครับก็ลองดูนะครับผมนะฮะเป็นบอนป้ายอย่างได้ชัดนะครับผมเป็นบอนป้ายนะครับ นะ คือ ต้นแม่เขาอ่ะมีป้ายเหลือง อันนี้ก็ติดเหลืองนิดๆนะครับอาจจะไม่ชัดเจนเนาะครับผมนะฮะแต่รออายุเขาได้นะครับผมสามร้อยห้าสิบนะครับผมกระถางนี้นะครับผมไม้แบ่ง ขายสิทธิ์นะครับผมนะครับสามร้อยห้าสิบนะครับผมนะครับ ก็กราบขอบพระคุณสูงนะครับวันนี้ผมจะ ไม่ได้ทำอะไรนะครับผมอาจจะรบกวน เอฟ ซี นะครับบางครั้งลิงก์เด้งนะครับอย่าโกรธจะเคืองผมเลยนะครับก็ ไลค์ไลค์อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับผมนะฮะเพื่อแบ่งปันไม้แบบท่านใดว่างๆลูกหลานมานะฮะคุณลุงคุณป้าก็ เออ เขาก็ นะ หมอยเขาเอฟไม้ผมหน่อยนะครับผมนะ นะครับผมนะฮะอันนี้เป็น คลิปแรกของสงกรานต์นะครับผมนะฮะก็ ไม่อยากจะฝืนแล้วครับผมนะฮะก็คืออยากจะไลฟ์แบ่งปันนะครับผมไม่ได้ทำอะไรนะครับเราชาวรักเราเราคนรักบอนสีด้วยกันนะครับผมนะครับ ไม้หน้านี้หน้าหน้าหน้าเก็บดอกนะครับผมนะครับนะฮะแล้วจริงๆแล้ว น้องหัวใหญ่ทั้งสามต้นเลยนะครับผมผมเชียร์นะครับผมนะฮะไม้หน้านี้เป็นหน้าที่ ในท้องตลาดผมเห็นว่ายังไม่มีนะเป็นไม้หน้าเดียวนะครับผมแล้วตอนนี้ค่านิยมของไม้หน้าเดียวกลับมานะครับผมนะฮะ <coughs> ครับวันนี้ก็ขอให้เลี้ยงบอนสียังมีความสุขนะครับสวัสดีนะครับผมนะครับ